สื่อผสมทั้งการแสดงแสงสีเสียงได้ถูกนำมาใช้ประกอบการแสดงธรรมลีลา วิสาขบูชาพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันวิสาขบูชา โดยปีนี้ตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายน และก็เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในโอกาสครบรอบ เนื่องในโอกาสครบ สองพันหกร้อย ปี พุทธชยันตีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาด้วย
โดยเฉพาะในสถานะบ้านเมืองของเราเนี่ยเรียกว่า อยู่ในสถานะที่ ทุกคนมีความคิดแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาน้อมนำประพฤติปฏิบัติให้เกิดความอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ประเทศเราก็จะได้มีความสุข แล้วก็ ความสุขอันนี้ก็จะเผื่อแผ่ ไปให้มวลมนุษย์ทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนั่นเอง
ทางด้านของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนการจัดงานตามมติของมหาเถรสมาคม พร้อมกับเห็นว่าการใช้สื่อผสมจะทำให้หลักธรรมนั้นเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้รวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีค่ะก่อนการแสดงธรรมลีลาวิสาขบูชาพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ทางวัดได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา เนื่องในวันวิสาขบูชา โดยมีท่านเจ้าคุณพระพรหมสุธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดวัดสระเกศ วัดพระสระเกศนะคะ ประธานฝ่ายสงฆ์ นำพุทธศาสนิกชนเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล อธิษฐานจิต เพื่อความเจริญแก่ประเทศชาติและตนเอง
รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้ม ที่แบบว่าได้มาร่วมพิธีใหญ่ๆในประเทศ ครั้งนี้ค่ะ อดทน รู้จักหมั่นเพียร ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะตื้นตันใจที่ได้มาร่วม ก็ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ก็ เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น ก็จะประพฤติปฏิบัติ ทำตาม ให้ได้ดีที่สุด
หลังจากนั้นคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนพร้อมกับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปประดิษฐานบนบรมบนบรมบรรพตวัดสระเกศก่อนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมต่อนะคะ นอกจากนั้นทางวัดสระเกศค่ะก็ยังได้มีการจัดพื้นที่บริเวณพระอุโบสถและลานโพไว้ให้สำหรับการเวียนเทียนด้วยค่ะ